แบบสูง
เห็นอยู่บ่
บ่เห็น
ไอ้บ่ลงในเครื่องนั้นก็ได้ไหม
บ่เห็น เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นฮังแล้ว
เออ ก็เอาลงติ๊กต็อกไง
ถ่ายหาเซียนเปอร์ละเย็น
เซียนเปอร์อยู่ข้างล่าง
เซียนเปอร์อยู่ล่าง
โอ้โห เขาประกาศปีน
เซียนเปอร์อยู่ลุ่ม ใส่ให้พ่อขึ้นเสย
โอ้โห สูง
นี่เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ เซียนเปอร์ เซียนเปอร์อยู่พุ้น เซียนเปอร์ พี่ อีพ่ออยู่เทิง อีพ่อ พ่ออยู่ฮังนิ่มพี่ ได้แล้ว จับมาได้แล้ว น้ำหวานงามๆ